ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ก็เข้ามา ดู ชมพู่นะครับที่เราได้ห่อไว้นะครับ ห่อไว้เมื่อวันที่ห้า พฤศจิกายนนะครับก็ประมาณยี่สิบวันแล้วครับ อันนี้คือชมพู่นะครับที่เราห่อมาประมาณยี่สิบวันแล้ว ตอนนี้ก็ เอ่อลูกใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ อีกประมาณสัก สี่ห้าวันนะครับประมาณอีก โดยโดยประมาณนะครับประมาณสี่ห้าวันก็จะเก็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะแกะให้ดูนะครับ พอเขาพอเราห่อแล้วนะครับนับนับจากวันที่ห่อ ประมาณสักอ่า ยี่สิบห้าวันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะ ลูกก็จะใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ วันนี้ ฝนค่อนข้างที่ฝนตกนะครับฝนตกมาสองวันละคือมาสองวันละ นะครับ อ่า ครับขออนุญาตนะครับ นี่คือชมพู่นะครับที่ห่อมาได้ประมาณ ยี่สิบห้าวันนะครับ เอ้ยยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุด ต้องรออีกประมาณสัก ชุดนี้ผมว่าประมาณ สามวันนะครับเก่งได้อีกประมาณสามวันก็น่าจะเก็บได้แล้ว นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีดอกที่ออกมาชุดหลังอีกนะครับ นี่ด้วยนะครับ ชุดนี้ออกไม่ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะมาก นะครับ เดี๋ยววันที่เก็บเกี่ยว แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำมากนะครับเพราะฝนตกนะครับบรรยากาศในสวนก็จะชุ่มฉ่ำท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับอันนี้ก็ยัง ยังเป็นรุ่น เล็กๆอยู่นะครับ นี่ประมาณอีก สิบกว่าวันนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะ เริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ